สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ทักทายกันอีกคลิปนะคะ แต่ว่าคลิปนี้มือกล้องบ่อยู่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อมือกล้องไปหับลูกอยู่โรงเรียนค่ะ <laughs> มีแต่สาวน้ำยืนนี่แหละเนาะมานั่งเว้านั่งจากับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นแฮงใจ ขอบคุณพี่น้องได้หลายนะคะ หลายคนทักทายแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอมาโน่นนั่นนี่อ่าคุยกันมีหยังกับพิมพ์มาพี่น้อง ส่วนผู้ที่คอมเมนต์ว่าตกใจหมดเลย นึกว่าสิบ่ได้ยินเสียงสาวน้ำยืนอีกแล้วเพิ่นว่า อันนี้สาวน้ำยืนตกใจกลัวค่ะ เพราะว่าสาวน้ำยืนมีคลิปลงช่องซุมื้อซุมื้อบ่เคยขาดนะคะ ตกใจว่าเอ้าเฮาเป็นหยังเหรอเฮาเป็นหยังไป พี่น้องคือว่าตกใจหมดเลยสิบ่ได้ยินเสียงสาวน้ำยืนอีกแล้ว สาวน้ำยืนยังอยู่ดีมีแฮงเด้ค่ะ ฝันว่าสาวน้ำยืนเป็นหยังบ่คะหรือจั่งใด <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> อันนี้ตั้งนี้ตกใจตกใจหลายกว่าเด้เพราะว่าสาวน้ำยืนก็มีคลิปลงช่องซุมื้อนะคะ พี่น้องก็จะเป็นคลิปเว้าจาแบบนี้แน่ แล้วก็บางโอกาสก็จะเป็นคลิปที่ตามติดตามเกาะขอบเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตามไปไทยอีหลาอุ๋งอิ๋งพี่น้อง ในส่วนภาคสนามไปไทยอีหลาอุ๋งอิ๋งก็อาจจะลดลงแน่ เพราะว่างบประมาณเฮาจำกัดพี่น้อง แต่ว่าก็จะมีคลิปนั่งเว้านั่งจาเพิ่มขึ้นหลายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมีคลิปลงช่องซุมื้อเด้อค่ะเด้อ คนที่ตกใจน่ะสาวน้ำยืนเด้ เพราะว่าฮึเพิ่นคิดว่าเฮาเป็นหยังไปจั่งซี้ ยังยังยังอยู่ดีมีแฮงอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะเออสาธุเด้อค่ะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงไปนานๆ เพิ่นเว้าแบบนี้ตกใจแล้วพี่น้อง สาวน้ำยืนคือจั่งบ่ได้เป็นหยังนะบ่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยได้ช่วงนี้ อันอยู่ดีมีแฮงอยู่ค่ะ <laughs> อยู่ดีมีแฮงอยู่ค่ะว่าซั่นเนาะ แล้วนี่ข่าวดีเลยพี่น้องคะข่าวดีที่หลายๆคนนี่อู้ยเนาะเข้าไปคอมเมนต์ถล่มทลายแล้วก็แชร์ว่อนเน็ตเลยทีเดียวนะคะพี่น้องเปิด เฟซบุ๊ก ขึ้นมานี่ แชร์แบบ เอฟ ซี พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แชร์ว่อนเน็ตแสดงความยินดีกับลูกสาว แสดงความยินดีกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะ จากทางของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กพี่น้อง คลื่นวิทยุที่มีคนฟังทั้งประเทศพี่น้องค่ะ เพิ่นได้เปิดโหวตขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองศูนย์สองสี่ สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด บอกพี่น้อง สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ ซึ่งเพิ่นได้ประกาศผลออกมาแล้ว ประกาศผลรางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ว่าซั่นเนาะแถมแถมแถม โอ้ย ดนตรี <laughs> อยากว่าดนตรีเจ้าของเดี๋ยวพี่น้อง ได้แก่ แทนแทนแทน <laughs> อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะนะคะ ชนะไปด้วยคะแนน จำตัวเลขดีๆเด้อพี่น้อง ชนะไปด้วยคะแนน จำตัวเลขดีๆ สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้าโหวตค่ะ สามเจ็ดหนึ่งเก้าสองเก้า นะคะ หืม รางวัลที่หนึ่งว่ะพี่น้องหรือจังใด หกโตพอดีเป๊ะเลยนะคะ ผลโหวตผลโหวตพี่น้องนี่เป็นการประกาศจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะ แล้วเพิ่นก็บอกว่ายินดีกับตำแหน่งขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองศูนย์สองสี่ อีกครั้ง ขอบพระคุณแฟนคลับทุกๆศิลปินที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยว่าซั่นเนาะพลังโหวตจากแฟนคลับศิลปินทุกค่ายทุกสังกัดมาเต็มมากเพิ่นว่านะคะ ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รางวัลศิลปินยอดนิยมจากการโหวตของคนฟังทั้งประเทศพี่น้องคะ ของคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งฟังทั้งวันทั้งคืนพี่น้อง เครือข่ายของคนฟังทั้งประเทศนะคะพี่น้องคะ ซึ่งพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะแฟนคลับอุ้ยเขาไปโหวตกันพี่น้องเอ่ยสะออนหลายนะคะ แล้วตอนนี้ก็แห่แสดงความยินดีกับลูกสาว แห่แชร์เนาะเป็นแชร์โพสต์เป็นแชร์เป็นกำลังใจร่วมแสดงความยินดีนะคะ คนดังแสดงความยินดีเยอะแยะมากมายนี่หลายๆท่านเข้าไปคอมเมนต์ ยินดีกับน้องครับนะยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะอ่ายินดีด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับอีหลาน้อยครับเพิ่นว่ายินดีด้วยครับนะคะนั่นยินดีด้วยค่ะเพิ่นว่าเนาะยินดีมีแต่ผู้ร่วมแสดงความยินดีพี่น้องถืออกถือใจแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสู่คนนะคะพี่น้องค่ะร่วมแชร์ร่วมเป็นกำลังใจร่วมแสดงความคิดเห็นเนาะแห่คอมเมนต์กันรัวๆเลยทีเดียวนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยค่ะ นอนมาว่าซั่นนะคะ <laughs> ว่าแล้วตัวว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะแรงดีบ่มีแผ่วเลยอ่าบ่มีแผ่วพี่น้อง แรงดีบ่มีแผ่วเลยค่ะพี่น้องค่ะ นอนมาคือเพิ่นว่าอีหลี นอนมาตั้งแต่ สองสาม วันแรกแล้วว่าซั่นบ่ได้ลุกบ่ได้นั่งเลยว่าซั่น โอ๊ย อย่าว่าจั่งซั้นเถาะเนาะพี่น้องเนาะ นอนมาว่าซั้น เออ บ่ได้ลุกบ่ได้นั่งเลยเพิ่นว่า ผู้แสดงความคิดเห็นก็ได้เนาะ เออ อ่านแล้วก็ตาฮักดี ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เพิ่นว่าเนาะ สุดยอดเลย สาวน้อยคนอีสานยินดีด้วยจ้า เพิ่นว่า เย้ ว่าซั้น <laughs> แต่ละคอมเมนต์นี่เนาะ ถ้าเห็นโตนี่คือสิคักแฮงนี่ขนาดอ่านแค่คอมเมนต์ใต้โพสต์แค่นั้นนะพี่น้องก็ยังสุด สุดยอดขนาดนี้ สุดยอดลูกสาวยินดีด้วยค่ะว่าซั่น ปีหน้าว่ากันใหม่นะคะเพิ่นว่าเนาะ ยินดี ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเพิ่นว่า อ่า ปรบมือว่าซั่นเนาะ อ่า ภูมิใจครับ เพิ่นว่าขอแสดงความยินดีด้วยครับเนาะ มีแต่คนร่วมแสดงความยินดีเป็นกำลังใจให้กับทางอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องค่ะ ก็ดีใจกับลูกสาวเนาะ ซอยกันแชร์ ซอยกันเบิ่งแยง ซอยกันร่วมโหวต บ่ว่าจะโหวตหยังก็ตามพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ฮู้ข่าวเนี่ย เอฟ ซี ไปถ่าเลยนะคะ <laughs> ยังบ่ทันได้เปิดโหวตก็ไปถ่าแล้วจั่งซี้ จ่อคิวแล้วจั่งซี้แม่นบ่พี่น้อง ก็ถือว่าแสดงความยินดีกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งอีกเทื่อหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ ผ่านคลิปนี้พี่น้องก็สามารถร่วมแสดงความยินดีอีกครั้งพี่น้องค่ะ ขออีกจักเทื่อหน่อยค่ะ คอมเมนต์แสดงความยินดีใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอความคิดเห็น ขอการแสดงความยินดีจากพี่น้องอีกจักเทื่อใต้คลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่ติดตามซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอนะคะ ย้ำนะคะ สาวน้ำยืนมีคลิปลงช่อง YouTube และตั้งเพจซุมื้อซุมื้อบ่ได้ไปไสค่ะ ตกใจจังใดดอก ทั้งนี้แล้วตกใจหลายกว่าเนาะ ซอยเบิงซอยแชร์ไปพี่น้อง แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ มีหยังกับพิมพ์มานะคะ ขอบคุณได้หลายค่ะ อยู่ดีมีแห้ง หักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ